สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาพูดถึงนักแสดงเกาหลีที่น่าทึ่งและกล้าตัดสินใจคนหนึ่ง นั่นก็คืออีเจฮุน อีเจฮุนเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ แม้ว่าเขาจะมีความหลงใหลในการแสดงตั้งแต่เด็ก แต่เนื่องจากการคัดค้านของพ่อแม่ ในที่สุดเขาก็เข้าเรียนที่ Korea University ซึ่งเป็นหนึ่งในสามมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในเกาหลีใต้ ในสาขาวิศวกรรมชีวภาพ หลังจากเรียนไปได้หนึ่งปี เนื่องจากไม่สามารถหยุดความต้องการในการแสดงได้ เขาจึงตัดสินใจพักการเรียน และมุ่งหน้าไปยังย่านการแสดง เพื่อเข้าร่วมกับคณะละคร โดยทำงานแสดงไปพร้อมกับทำงานพิเศษ เพื่อหาเลี้ยงตัวเองไปด้วย ไม่กี่ปีต่อมา เขาพบว่าเพื่อนๆในอดีต ได้จบมหาวิทยาลัย และเข้าสู่สังคมกันหมดแล้ว เหลือแค่เขาที่ยังคงย่ำอยู่ที่เดิม ดังนั้นเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี อีเจฮุนตัดสินใจเข้าสอบใหม่ และเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติเกาหลี เพื่อรับการฝึกฝนการแสดงอย่างเป็นทางการใหม่ทั้งหมด ในฐานะนักเรียนที่อายุมากที่สุดในรุ่น อีเจฮุนตั้งใจเรียนอย่างหนัก โดยนอนแค่วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง และยังได้รับทุนการศึกษาอีกด้วย แต่ในปีที่สองของการเรียน เขากลับถูกไล่ออก เนื่องจากโรงเรียนพบว่าเขาแอบทำงานในวงการบันเทิง ขณะนั้นเขารู้สึกไม่มั่นใจในอนาคตของตัวเอง จึงรับงานทุกอย่าง โดยเฉพาะบทที่นักแสดงส่วนใหญ่ไม่อยากรับ เช่นบทที่มีเนื้อหาล่อแหลม เพราะเขารู้ว่าการที่เริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น เขาต้องทำแบบนี้เท่านั้น เพื่อให้ได้อยู่ในวงการ ดังนั้นแค่บทบาทในผลงานที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเพศเดียวกัน ก็มีถึงสามเรื่อง หนึ่งในนั้นคือ ภาพยนตร์สั้นเรื่อง แค่เพื่อนครับแม่ ซึ่งได้รับเชิญไปฉายที่เทศกาลภาพยนตร์ ทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ ทำให้เขาได้รับความสนใจ และเป็นที่รู้จักในวงการ จากนั้นจึงได้เซ็นสัญญากับบริษัทจัดการศิลปิน และในปี สองพันเก้า เขาได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเป็นทางการ เริ่มปรากฏตัวในผลงานภาพยนตร์ และละครหลายเรื่อง ในปี สองพันสิบเอ็ด วงการบันเทิงเกาหลีทั้งหมดรู้จักอีเจฮุน เขาสามารถคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ทั้งหมดของปีนั้นได้ ด้วยภาพยนตร์อิสระเรื่อง Brick Night และภาพยนตร์สงครามเชิงพาณิชย์เรื่อง มหาสงครามเฉียดเส้นตาย โดยทุกคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ สถานการณ์ที่โดดเด่นเช่นนี้ ยังไม่เคยมีใครสามารถทำแบบเขาได้เลย พิธีมอบรางวัลแกรนด์เบลในปีนั้น มีภาพเขาเข้าชิงรางวัลในคราวเดียวกัน กลายเป็นภาพที่เหมือนเขากำลังแข่งขันกับตัวเอง สื่อมวลชนเรียกเขาว่า นักแสดงหน้าใหม่ในชุงมุงโรที่เหมือนปีศาจ โดยชุงมุงโรหมายถึงศูนย์กลางวงการภาพยนตร์ของเกาหลีนั่นเอง การพูดถึงเขาอย่างกว้างขวางนี้ ไม่ใช่แค่เพราะเขาสามารถคว้ารางวัลไปได้มากมาย แต่ยังเป็นเพราะผลงานสองเรื่องของอีเจฮุนนั้น เดินไปในทิศทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Brick Night เน้นความเป็นศิลปะ มุ่งเน้นการเล่าถึงมิตรภาพที่เปราะบางระหว่างวัยรุ่น มีงบประมาณเพียง ห้าสิบ ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านบาท และฉายในภาพยนตร์เพียง ยี่สิบเอ็ด แห่งในเกาหลีใต้ ขณะที่มหาสงครามเฉียดเส้นตาย มีทีมงานที่ยอดเยี่ยม นักแสดงมากมาย และงบประมาณการสร้างสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาท เป็นภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ ที่มีผู้ชมเกือบ สาม ล้านคน แต่ที่น่าทึ่งคือ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางศิลปะหรือเชิงพาณิชย์ อีเจฮุนก็เป็นที่โดดเด่นที่สุดในนั้นอยู่ดี ต้องเข้าใจว่ารายชื่อนักแสดงในเรื่อง มหาสงครามเฉียดเส้นตาย มีนักแสดงมากฝีมือ อย่างรูซึงยอง ชินอักยุน โจจินอุง และโกซู ซึ่งล้วนเป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลบ่อยๆ แต่บทบาทที่อีเจฮุนแสดง เป็นนายทหารหนุ่มนั้น กลับมีความยากที่สุดในบรรดานักแสดงทั้งหมด เพราะในเรื่องเขาต้องถืออาวุธยิงใส่เพื่อนร่วมชาติของตัวเอง เพื่อช่วยชีวิตพวกเขา สภาพจิตใจของเขาแตกสลาย และพยายามฆ่าตัวตาย แต่ได้รับการช่วยไว้ก่อน หลังจากนั้นเพื่อระงับความเจ็บปวดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ เขากลับติดมอร์ฟีน และใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานทุกวัน แต่ยังต้องทำตัวเองให้ดูเข้มแข็ง เพื่อนำทัพเข้าสู่สนามรบ บทบาทที่ซับซ้อนเช่นนี้ เขากลับสามารถแสดงออกมาได้อย่างสมจริง หนึ่งในฉากที่เขาต้องพูดเพื่อให้ขวัญกำลังใจก่อนการรบ เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสง่างามที่มากกว่าอายุของเขา คำว่านักแสดงหน้าใหม่ในชุงมุงโรที่เหมือนปีศาจนั้น เป็นฉายาที่เหมาะสมกับเขาอย่างแท้จริง หลังจากสร้างชื่อเสียงด้วยการแสดงที่โดดเด่น ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง แค่เพื่อนครับแม่ ก็ได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียว่า นักแสดงคนหนึ่งได้ปฏิเสธที่จะเป็นนักแสดงรับเชิญในภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขา โดยอ้างว่าไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของการแสดงเป็นเกย์ และยังลบประวัติการแสดงผลงานที่เกี่ยวกับเกย์ออกจากหน้าเว็บของบริษัทจัดการนักแสดง เนื่องจากมีการให้ข้อมูลที่ชัดเจน จึงมีข่าวลือว่า อีเจฮุนลืมบุญคุณหลังจากที่เขาโด่งดัง แต่จริงๆแล้ว การที่บริษัทจัดการนักแสดงลบประวัติผลงานที่มีชื่อเสียงไม่มากออก หลังจากที่นักแสดงมีผลงานมากขึ้นนั้น เป็นเรื่องปกติ และหลังจากที่เขาโด่งดัง งานก็มีมากมายจนไม่สามารถรับงานทั้งหมดได้ การที่ถูกตำหนิอย่างเปิดเผย เพราะไม่ได้ไปเป็นนักแสดงรับเชิญ ก็ดูจะเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินไป ในขณะที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือด อีเจฮุนกลับให้สัมภาษณ์อย่างเรียบง่ายว่า การท้าทายบทบาทที่ไม่มีใครอยากเล่น เป็นเป้าหมายในอนาคตของผม ผมอยากเป็นนักแสดงที่สามารถก้าวข้ามขอบเขตได้อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาต่อมา อีเจฮุนได้แสดงในผลงานหลากหลายประเภท ทั้งขยายขอบเขตการแสดงของตนเอง และเรียนรู้จากฮันซอกยู นักแสดงเจ้าของรางวัลบลูดราก้อน เพื่อพัฒนาทักษะการแสดงของเขาอย่างต่อเนื่อง ตามที่เขาได้กล่าวไว้ ในระหว่างนี้ เขาได้แสดงบทบาทที่ไม่มีใครอยากเล่น เช่นในภาพยนตร์ระทึกขวัญ เรื่องปมรักเสน่ห์มรณะ เขาได้แสดงเป็นตำรวจที่ดูเหมือนจะเป็นมิตรและอบอุ่น แต่เบื้องหลังกลับเป็นคนแปลกประหลาด ที่แอบบันทึกเสียงและแอบฟังเสียงในบ้านของเพื่อนบ้าน อีกหนึ่งภาพยนตร์แนวรักบริสุทธิ์เรื่อง รักแรกในความทรงจำ ซึ่งในตอนแรกไม่มีใครสนใจเลย ไม่เพียงแต่หานักลงทุนไม่ได้ แม้แต่ผู้กำกับชื่อดังอย่างบงจุนโฮ ผู้ที่ภายหลังได้รับรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่องปรสิตก็ยังคัดค้านอย่างหนัก เพราะคิดว่าภาพยนตร์แนวรักบริสุทธิ์ไม่มีฐานทางการตลาด ในที่สุด ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เล่าเรื่องราวความรักของนักศึกษาสถาปัตยกรรม ก็ได้อีเจฮุนผู้กล้ารับบทบาทต่างๆ มาเป็นนักแสดงนำชาย และได้แบซูจี ไอดอลสาวจากวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มาแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก มารับบทนักแสดงนำหญิง ทำให้การคัดเลือกนักแสดงชายหญิงสมบูรณ์ และตัวประกอบสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ คือนักแสดงละครเพลงอย่างโจจองซอก ที่ขณะนั้นอายุ สามสิบสอง ปี แต่ต้องมารับบทเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย และยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการแสดงภาพยนตร์มาก่อน ผลปรากฏว่ากลุ่มนักแสดงนี้สามารถถ่ายทอดความรักครั้งแรก ที่มีทั้งความคาดหวัง และการกลัวความเจ็บปวดได้อย่างจริงใจและเป็นธรรมชาติ นำพาผู้ชมย้อนกลับไปนึกถึงความทรงจำในวัยเยาว์ที่หัวใจเต้นแรงครั้งแรก สร้างความรู้สึกที่หลายคนสามารถเชื่อมโยงได้ ในที่สุด รักแรกในความทรงจำก็ได้สร้างสถิติใหม่ ด้วยยอดผู้ชม สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคน กลายเป็นภาพยนตร์รักบริสุทธิ์ที่ทำรายได้สูงสุดในเกาหลีใต้ ในปี สองพันสิบหก ขณะที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจกับซีรีส์สร้างกระแส การแพร่หลายทางวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ อย่างชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ และกอบลินคำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ แต่ซีรีส์สืบสวนสอบสวน สัญญาณลับล่าข้ามเวลา กลับกำลังสร้างตำนานของตัวเองอย่างเงียบๆ แม้เนื้อหาจะหนัก และมีการจำกัดอายุผู้ชม แต่หลังจากออกอากาศก็ได้รับคำชมอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายได้สร้างสถิติเรตติ้งสูงสุดกว่าคู่แข่ง ในช่วงเวลาเดียวกันถึง สิบ เท่า และยังได้รับรางวัลผลงานยอดเยี่ยม ในงานรางวัลศิลปะแบ็กซัง ประจำปีนั้นอีกด้วย เนื้อเรื่องเล่าถึงนายตำรวจยุคปัจจุบัน ที่รับบทโดยอีเจฮุน ซึ่งบังเอิญได้ติดต่อกับนายตำรวจจาก สิบห้า ปีก่อน ทั้งสองเริ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ได้รับ เพื่อไขคดีที่ไม่สามารถคลี่คลายได้ ซีรีส์เรื่องนี้มีการวางโครงเรื่องอย่างประณีตและมีพลังมาก เป็นซีรีส์ระดับตำนานที่ไม่ควรพลาด ความน่าทึ่งของสัญญาณลับล่าข้ามเวลา อยู่ที่การดำเนินเรื่องกระชับ โดยมีการดัดแปลงจากคดีปริศนาที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์เกาหลี และใช้ทฤษฎีผีเสื้อขยับปีก จากการเชื่อมโยงเวลาทำให้จุดจบของเรื่องราวเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่แปลกคือ เมื่อประวัติศาสตร์เปลี่ยนไป เพราะการเข้ามาแทรกแซง ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการต่อสู้ ไม่จำเป็นต้องดีขึ้นเสมอไป ความเสียใจในใจของแต่ละคน ก็ไม่จำเป็นต้องได้รับการชดเชย ในฐานะผู้กำกับ คิมวอนซอก นักแสดงคนแรกที่เขาเลือกให้มารับบทในซีรีส์ คืออีเจฮุน ซึ่งได้แสดงการแสดงที่ยอดเยี่ยมในเรื่องนี้ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงการพบว่าวิทยุสื่อสารสามารถใช้ไขคดีได้ แล้วเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ จากนั้นก็ตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นั้นถูกต้องหรือไม่ เขาค่อยๆสร้างตัวละครที่มีความซับซ้อน มีความมุ่งมั่น และความขัดแย้งในจิตใจ ผ่านการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ในตัวละครของเขาทำให้เกิดประเด็นหลักของสัญญาลับล่าข้ามเวลาขึ้น ตัวละครหลักในซีรีส์เรื่องนี้ทั้งหมด เป็นคนธรรมดาที่ไม่มีพลังพิเศษ แม้จะได้รับคำใบ้ในการไขคดีจากวิทยุสื่อสาร แต่พวกเขาก็ต้องเสี่ยงชีวิต เพื่อเผชิญหน้ากับอาชญากร มีความเป็นไปได้ว่าจุดจบอาจไม่สมหวัง แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ อย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลง สัญญาลับล่าข้ามเวลา เป็นหนึ่งในซีรีส์แนวสืบสวนที่ได้รับคำชม และคะแนนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์เกาหลี ความน่าตื่นเต้นของเรื่องราว ไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว การได้เห็นอีเจฮุน โจจินอุง และคิมเฮซู สามนักแสดงจากชุงมูโร ประชันบทบาทกันในเรื่องนี้ ก็คุ้มค่าเกินบรรยายแล้ว สำหรับแฟนๆซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวน เรื่องนี้คือผลงานตำนานที่ต้องดู ภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยอีเจฮุน เรื่อง I Can Speak หลังจากออกฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ก็สามารถดึงดูดผู้ชมได้มากกว่า สาม ล้านคน และได้รับคำชมอย่างล้นหลาม คะแนนความนิยมของภาพยนตร์เรื่องนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว บนเว็บไซต์ Naver หากภาพยนตร์เรื่องใดมีคะแนนเกิน หก คะแนน ก็นับว่าเป็นผลงานที่ดีแล้ว แต่ผลงานระดับเทพเรื่องนี้ได้รับคะแนนที่น่าเหลือเชื่อ คือได้มากกว่า เก้า คะแนน อย่างไรก็ตาม ในช่วงเตรียมงาน ภาพยนตร์เรื่องนี้เคยหยุดชะงัก เพราะแรงกดดันทางการเมือง จากข้อตกลงระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่น หลายคนกลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดญี่ปุ่น จึงปฏิเสธที่จะร่วมแสดง จนกระทั่งอีเจฮุนรับบทนำ ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงได้เริ่มถ่ายทำอย่างเป็นทางการ เรื่องราวของภาพยนตร์เล่าถึงข้าราชการที่ละทิ้งความฝันในการเป็นสถาปนิก หลังจากพบกับหญิงชราคนหนึ่ง ที่ถูกเรียกว่าคุณยายกอบลิน หลังจากความไม่ชอบหน้ากัน กลายเป็นการทำลายกำแพงด้วยการเรียนภาษาอังกฤษ และพยายามร่วมกัน เพื่อทำความปรารถนาของคุณยายให้สำเร็จ ในช่วงครึ่งแรกของภาพยนตร์ การมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคู่หู ที่มีอายุห่างกันกว่า สี่สิบ ปีนี้ เป็นเรื่องที่น่าขบขัน แต่จังหวะการเล่าเรื่องแบบตลกๆนี้ กลับเปลี่ยนไปในช่วงกลางของภาพยนตร์ ค่อยๆเผยให้เห็นความลับ ที่ทำให้คุณยายยืนกรานที่จะเรียนภาษาอังกฤษ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ตัวละครและสุนทรพจน์ที่สร้างความประทับใจอย่างมากในภาพยนตร์ ล้วนมีต้นแบบมาจากเหตุการณ์จริง หนังดีๆแบบนี้เราไม่ต้องพูดมาก แต่ต้องบอกว่ามันเป็นผลงานที่ดูแล้วจะรู้สึกซาบซึ้ง และกระตุ้นให้คนดูคิดตามจริงๆ ที่จริงแล้ว หนังที่ไม่มีใครสนใจ หรือกลัวว่าจะกระทบตลาด และไม่กล้ารับเล่น แต่หลังจากที่อีเจฮุนเข้าร่วมแล้วถึงได้เริ่มถ่ายทำจริงๆ ก็มีหลายเรื่อง เช่นหนังชีวประวัติของนักเคลื่อนไหวเพื่ออิสรภาพ ในช่วงต่อต้านญี่ปุ่น เรื่องพักยอน ซึ่งเป็นหนังที่มีงบประมาณต่ำ และไม่ค่อยได้รับความสนใจ อีเจฮุนทุ่มเทกับการฝึกออกเสียงภาษาญี่ปุ่น และลดน้ำหนัก หก กิโลกรัมภายในหนึ่งเดือน นอกจากนี้เขายังขอเพิ่มฉากที่ต้องถูกตบหน้า เพื่อเพิ่มความสมจริง และความเข้มข้นให้กับการแสดงอีกด้วย ขณะที่กำลังรับรางวัล ผู้กำกับอีจุนอีกได้พูดว่า ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากนักแสดงอีเจฮุนในตอนแรก ผลงานของเขาก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ ภาพยนตร์เรื่อง Move to Heaven เป็นเรื่องที่มูลค่าทางการค้าไม่สูงนัก และนายทุนไม่อยากรับข้อเสนอในการสร้าง แต่เช่นเดียวกับ I Can Speak นี่ก็เป็นซีรีส์ที่อบอุ่น และมีความหมายลึกซึ้ง ในขณะที่ผู้ชมกำลังร้องไห้ เขาก็รักษาหัวใจของผู้คนด้วยวิธีที่อบอุ่นที่สุด ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าวิสัยทัศน์ของอีเจฮุนในการเลือกรับผลงานมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ใช่เลือกแค่บทบาทที่ไม่มีใครอยากรับเท่านั้น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีเจฮุนได้มีโอกาสเข้ามารับบทใน Taxi Driver ซึ่งเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นที่เน้นการแก้แค้นอย่างเข้มข้น ในเรื่องราวขององค์กรลับที่รับงานแก้แค้นแทนลูกค้า แม้ว่าเนื้อเรื่องจะอิงจากเหตุการณ์อาชญากรรมร้ายแรงที่เป็นเรื่องจริง เช่นการล้างสมองของลัทธิ การฉ้อโกงทางโทรศัพท์ การกลั่นแกล้งในโรงเรียน และเหตุการณ์ในห้องตัวอักษร เอ็น เป็นต้น แต่ผู้กำกับได้เพิ่มฉากตลกมากมาย และฉากแอคชั่นเข้าไป ทำให้กระบวนการต่อสู้ และความรุนแรงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างเหลือเชื่อ ในขณะที่เนื้อเรื่องมีการระบายความโกรธแค้นของเหยื่อ พวกเขาก็ได้ใช้วิธีที่ทำให้ผ่อนคลาย และมีอารมณ์ขันไปด้วย โดยสะท้อนถึงปัญหาสังคมต่างๆ ที่เกาหลีใต้ต้องเผชิญได้อย่างกลมกลืน ทำให้ได้รับความนิยมจากผู้ชม ที่ไม่พอใจในสถานการณ์ทางสังคมในปัจจุบันจำนวนมาก ซึ่งทำให้ Taxi Driver ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน แม้มีข้อจำกัดในการสร้างผลงาน ในภาคต่ออีก สอง ปีต่อมา เรตติ้งยิ่งพุ่งสูงขึ้น โดยเพิ่มขึ้นสูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้กลายเป็นราชาแห่งเรตติ้ง ในบรรดามินิซีรีส์ในปีนั้น ตัวละครของอีเจฮุนในซีรีส์ เป็นคนขับรถแท็กซี่ที่มาจากกองทัพพิเศษ ในการทำภารกิจ เขามักจะแต่งกายเป็นคนในอาชีพต่างๆ เพื่อปลอมตัวในการทำภารกิจ ดังนั้นในแต่ละตอน เครื่องแต่งกายและลักษณะพฤติกรรมของเขาจึงต่างกันออกไป เหมือนกับการแสดงตัวตนในโชว์แฟชั่นที่น่าทึ่ง ในขณะที่เขาเล่นงานคนร้าย ก็ได้สอดแทรกมุกตลกมากมายไปด้วย และเมื่อมาถึงขั้นตอนของการจับกุม เขาก็จะกลับมามีรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและเยือกเย็น ที่สามารถต่อสู้กับคนร้ายได้หลายคนพร้อมๆกัน จากนั้นความยุติธรรมก็จะออกโรง และเหยื่อก็ได้แก้แค้นอย่างสาสม สำหรับ Taxi Driver เขาได้ออกกำลังกายอย่างหนัก เพื่อทำให้มีกล้ามเนื้อที่เด่นชัด ทักษะการแสดงในฉากแอคชั่นของเขาหลายฉากก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน และแม้แต่การดริฟต์รถที่ต้องใช้ทักษะก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเขา ไม่ว่าจะเป็นการแสดงแบบไหน เขาก็ดึงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ในงาน เอส บี เอส Drama Awards ปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้รับรางวัลซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุด และเขายังประกาศว่าจะตอบแทนผู้ชม โดยการแสดงให้ดีขึ้นในซีซั่นที่ สาม ของ Taxi Driver ในปี สองพัน ยี่สิบสี่ อีเจฮุนกลับมารับบทบาทตำรวจอีกครั้ง ต้นแบบมาจากซีรีส์สืบสวนคดีอาชญากรรมในตำนานของเกาหลี เรื่อง Chief Inspector ที่ผลิตโดย เอ็น บี ซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ออกอากาศมานานถึง สิบแปด ปี และมีทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบ ตอน และเคยสร้างสถิติเรตติ้งสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาที่ออกอากาศ หัวหน้าทีมพัก ซึ่งเป็นตัวละครหลัก ได้กลายเป็นตำรวจที่เป็นที่รักและน่าจดจำของชาวเกาหลี ในครั้งนี้ เอ็ม บี ซี ตัดสินใจสร้างภาคก่อนหน้าของซีรีส์เรื่องนี้ ชื่อว่า Chief Detective หนึ่งเก้าห้าแปด เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของสถานี การเปิดตัวนี้มีความหมายและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน ไม่เพียงแต่ใช้งบประมาณจำนวนมากในการสร้างฉากหลัง ให้เหมือนกับยุคสมัยนั้นจริงๆเท่านั้น แต่ยังยกระดับการผลิตให้มีคุณภาพเทียบเท่ากับภาพยนตร์ เพื่อสืบสานชื่อเสียงของซีรีส์ระดับตำนานเรื่องนี้อีกด้วย ตอนแรกเราคิดว่า Chief Detective หนึ่งเก้าห้าแปด น่าจะเป็นแค่ผลงานแบบย้อนยุค และขายกลิ่นอายในอดีตเท่านั้น ไม่คิดว่าหลังจากดูสองตอนแรก เราก็เปลี่ยนความคิดทันที เพราะเรื่องนี้แตกต่างจากซีรีส์สืบสวนยุคใหม่ ที่มักจะสร้างตัวละครหลักให้มีด้านมืด และเนื้อเรื่องจะวนเวียนอยู่ในวงการสีเทา ในเรื่องนี้ อีเจฮุนรับบทเป็นตำรวจที่รักความยุติธรรม และต่อต้านความชั่ว โดยร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอีกสามคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นทีมที่ไม่ยอมจำนนต่อการข่มขู่ และไม่รับสินบน ในยุคที่ไม่มีเทคโนโลยีช่วยเหลือ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับแก๊งอาชญากรอย่างกล้าหาญ อีเจฮุนจะมาพร้อมกับถุงอาวุธลับ และเข้าไปจับกุมคนร้ายถึงที่ แม้แต่แก๊งที่น่ากลัว ก็ต้องตกใจกลัวสุดขีด ด้วยการจัดการคดีที่เรียบง่ายแต่เข้มข้น ซีรีส์เรื่องนี้ให้ความรู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนานแก่ผู้ชมมาก Chief Detective หนึ่งเก้าห้าแปด เป็นซีรีส์สืบสวนที่ใช้การตกแต่งด้วยองค์ประกอบแบบย้อนยุค และนำเสนอในรูปแบบใหม่ ที่เล่าถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ และคุณธรรมที่เราได้รับการสอนมาตั้งแต่เด็ก แต่ค่อยๆลืมไป สไตล์การเล่าเรื่องเรียบง่าย และรวดเร็ว แต่แฝงไปด้วยความตลก ทำให้เป็นผลงานที่ดูแล้วไม่รู้สึกเบื่อ และอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ ทีมงานยังได้สร้างบรรยากาศย้อนยุคที่สมจริง ราวกับว่าเราได้หลุดเข้าไปในยุคสมัยนั้นจริงๆ โดยเฉพาะในฉากเปิดตัว ที่ได้เชิญนักแสดงชเวบุลัม ซึ่งเคยรับบทเป็นหัวหน้าทีมพัก มาเป็นแขกรับเชิญ และมีฉากกอดกับอีเจฮุน ซึ่งเป็นการจัดเตรียมที่แสนประทับใจสำหรับผู้ชมในสมัยนั้น นับเป็นการจัดการที่สร้างความประทับใจ และความทรงจำให้แก่ผู้ชมเก่าได้เป็นอย่างดี Chief Detective หนึ่งเก้าห้าแปด มีทั้งหมด สิบ ตอน ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านยุคนั้นมาหรือไม่ ก็สามารถสนุกกับการชมได้อย่างแน่นอน นี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมและไม่ควรพลาด ขอแนะนำให้ทุกคนได้ลองชมกันค่ะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของวิดีโอในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ